ถิ่นเอกอุดมเทพรังสรรค์รม พรหมพร สมุทรสาครโรจน์เรืองสุนทรธานี หลากศิลป์ถิ่นไทย ชนทั่วไปน้ำใจอารี และล้วนมิตรมวลมากมี แย้มยิ้มด้วยดี มีสัมมา ข้าวในไรนา พืชพันธุ์ธัญญา คราคร่ำ อีกปลาในน้ำ ที่ส่งผลนำเงินตรา ประชาร่วมใจ นำให้ถิ่นไทยชื่นตา ถิ่นเรานี่นา สมบูรณ์สุภาชวนไป จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า